สวัสดีครับผม 149 วัน เก็บไข่กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 จิกกันทำไมฮะ 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 โอ้ย ไข่ลดลงเรื่อยๆ เลยครับทุกคน 68 ฟอง โอเคครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับ พรุ่งนี้ บ๊ายบายครับ